Have a score to settle.
ไปต่อกันครับ คือถ้าเราไม่ออกปีกเลือดเนี่ยก็ต้องออกเป็นเปลวไฟแห่งความโกรธนะครับซึ่งเปลวไฟแห่งความโกรธเนี่ยก็จะบวกรี damage อีก15นะครับ
Let's see who has the last laugh.
แต่พี่คิดว่าปีกเลือดน่าจะไอ้นี่กว่าครับเพราะว่าปีกเลือดเนี่ยบวกเวท150ครับ นาตาเลียขึ้นไปบนแล้วครับ
With me. Initiate retreat. Initiate attack.
นี่ครับยูโดลาผู้ฆ่าหลอดครับ ผ่าหลอดเลยครับ เก๋าไม่เก๋าอ่ะเรียกเพื่อนมาตีหลอด หลบก่อนครับเจ็บชิบหายครับ
Let's see who has the last laugh.
มา อยู่กับ มีอาข้างหลังดีกว่าครับผ่าเลยครับ นี่ครับ อันติหลอดที่ 3,300 ครับ
We still have a score to settle.
กลับบ้าน <laughs> อีก 2,180 ครับเราจะได้ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ครับพี่หลอดเรามาแล้วครับ แต่คิดว่ายังไม่ทันได้ไอเทมน่าจะจบแล้วครับนี่ครับ เซเบอร์ไปไหนครับเซเบอร์เซเบอร์
Have a drink with me.
เซเบอร์โดนนะครับเมื่อกี้แต่ว่านาตาเลียเนี่ยเข้ามาโดนสายฟ้าเราครับ คิดว่าเซเบอร์จะไม่รอดเหมือนกันครับ บอกแล้วครับสายฟ้าเราโหดเหี้ยมแน่นอนครับ นาตาเลียเนี่ยออกกำบังนักบุญมากันนะครับแต่ก็เอาไม่อยู่ครับ โอ้ยโดนไอ้
Still have a score to settle.
แพนด้าปั่นนี่ไงครึ่งหลอดไหมล่ะแพนด้า แพนด้าก็มีของกันเวทอยู่เหมือนกันครับหนาหน้าครับไม่น่าจะรอดครับโดน stun เราเข้าไปครับอาไคเข้ามาอีกแล้วผ่าเข้าไปครับ อาไคนี่โดนผ่าทีละ1,200เองนะครับขนาด
Would you like to have a drink with me?
แรงๆแบบ นี้ครับเขาออกของกันเวทมาเยอะครับ ตายไปแล้วครับอาไคครับ แพนด้าน่าจะกระโดดหนีได้ครับ ไอหลินปิงนี่แม่งไวอยู่แล้วครับ มานาเราจะหมดแล้วครับเราขอใครสักคนหนึ่งก่อนกลับได้ไหมล่ะ
Still have a score to settle.
พี่ขินเนี่ยแหละครับ3,000น่ะ
You have been slain. Initiate retreat. Initiate retreat.
เราแค่มาพิสูจน์ความแรงนะครับ <laughs> ว่ามันแรงแค่ไหนครับนี่ก็หมดแรงครับเมื่อกี้คลิปมันหยุดไปพักหนึ่งด้วยครับ รอเกิดใหม่ครับรอเกิดใหม่ เหลือ13วิครับเราจะเกิดแล้วครับ แต่ว่าขาดอีก480นะครับปีกเลือดอันสุดท้ายของเราจะมาครับ มาดูที่ทีมแล้วครับว่าจะฆ่าเต่าหรือเปล่าครับ วิ่งไปใหม่ครับวิ่งไปใหม่ นาน่าแอนคินนะครับ ทีมสั่งเก็บแล้วครับนี่ผ่าคีเพีย 2,000 นะ
Slain the turtle.
เรามาลุ้นกันครับว่าปีกเลือดอันสุดท้ายเนี่ยเราจะผ่าทีเท่าไหร่ครับ เนี่ย 3,000 อ่ะ คลิปยังโดน 3,000 เลย แล้วคนจะเหลือไหม
Would you like to have
มาแล้วครับทีมสั่งโจมตีแล้วครับกด regen mana ขึ้นไปเลยครับอยากได้ rune อยู่ครับแต่ว่า ทีมบอกรวบรวมครับ รวบรวมก็ต้องรวบรวมครับพอดีแหละครับ ตีป้อมนั้นมาปีกเลือดอันสุดท้ายเรามาแล้วครับ
Request backup.
ความโหดเหี้ยมและเยือกเย็น ต้องแอบในป่าครับสำหรับยูโดลาเนี่ยจะยูโดลานะครับเรียกยูโดลาอีกแล้วแพนด้าเรายังไม่เอาครับเราต้องโอ้ ไม่เอาสิ
Initiate retreat.
เซเบอร์อยากได้เซเบอร์ก็ไปโอ้มีทีมเราโดนครับโอ้อัลฟาแทงมาโดนเราพอดีด้วย หาตัวไม่เจอเลยครับไม่รู้จะฆ่าใครครับนี่ครับกดเข้าไปกลางวงเลยครับแพนด้าล่วงแน่นอนครับ ไม่มีโอกาสได้ตั้งหลักอยู่แล้วครับ
Launch attack.
หนาหน้าครับขอสักทีเถอะครับ ได้ด้วยครับ นี่แค่ skill 1กับ skill 2นะครับนาตาเลียมาด้านหลังครับโอ้โหช็อตไม่ทันครับ
Soon.
นาตาเลียมีกระโดดครับเรา regen ก่อนครับทีมเรากำลังถอยครับ เราต้องรอจังหวะครับอัลฟาเขายังมีเกิดอยู่ครับเราเนี่ยไม่มีครับตายแล้วไม่ได้เกิดนะครับ คินครับเหมือนคินจะวิ่งขึ้นเลนบนครับ แอบดีกว่าครับเชื่อว่าต้องมีคนมาเอา rune ครับนี่ครับนาตาเลียมาเอา rune ครับ เขาจะเอา rune หรือเขาจะมาฆ่าเราแค่นั้นแหละ โอ้นาตาเลียหายครับ ไม่เอา rune ด้วยครับ โอ้ต้องกลับเลยครับ
Still have a score to settle.
คือเราคิดว่านาตาเลียจะเอา rune นะเมื่อกี้อุตส่าห์แอบรอแบบโอ้โหนาตาเลียลงไปล่างครับไปเล่นแพนด้าครับ แต่ว่าใครเนี่ยไม่ได้เอาลงกันง่ายๆอยู่แล้วครับ มาดูคินครับต้องหาจังหวะให้ได้ครับมันมีนาตาเลียอยู่ครับเราจะเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5เดินไปนี่โดนข่วนตายแน่นอนครับ
Still have a score to settle.
เรียบร้อยครับนาตาเลีย โอ้ยโดนไปแค่ skill 1กับ skill 2นาตาเลียบอกไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับ ยังไม่ทันได้กด ulti เลยครับ ulti นี่ไปโดน creep นะครับ
Let's see who has the last laugh.
นี่ครับดูการผ่าครับ 2,600 ครับ เข้าข้างป่าก่อนครับโจมตีเจ้าอีกแล้ว
Would you like to have a
มานาก็จะหมด
Launch attack.
ยังไม่ได้นี่หว่าลูน
We still have a score to settle.
มีคนมาป่วนแน่นอนครับ อาใครมาป่วนครับแต่อาใครต้องถอยครับ ไปช่วยทีมตีก่อนครับสำหรับหลอดครับโอ้มาไม่ทันครับ
Would you like to have a drink with me?
ขอได้ไหมอันเนี้ยขอได้ไหม ขอได้ไหม มาแล้วครับเต็มสูบครับ ยูโดลาผู้บาคัง
Who has the last laugh?
ดูความแรงครับ700บวก 1,503 อ่ะ นี่ดีกว่าครับ กลัวไม่หนักพอครับเดี๋ยวจัดความซาดิสให้ครับ ขายอันนี้ครับซื้ออันนี้ครับ บวกวิ่งเร็ว 5% ครับ
Score to settle.
ก็ยังเดินช้าอยู่ครับรี damage 15 เท่าเดิมครับแต่พลังเวทแรงขึ้นครับ ตอนนี้700บวก 1,684 ครับ ต้องบอกได้เลยว่าใครก็ได้ครับขอเปี้ยงหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นคินหรือนาน่าครับโอ้เขามีเกิดทั้งนั้นเลยครับ แพนด้าเข้ามาก่อนครับนาตาเลียเข้ามาด้านหลังครับกดเข้าไปครับดอกเดียวตายครับนาตาเลียอยู่เลยครับ เดี๋ยวต้องไปดู replay กันอีกทีครับว่ามันผ่าไปเท่าไหร่ครับ กด regen เลยครับนาน่านี่เข้ามาเสกเราอีกแล้วครับ นาน่าครับโดนเข้าไปครับนาน่าตายแน่นอนครับเจอช็อตครับมีเกิดครับ ต้องถอยก่อนครับต้องถอยก่อนครับมีใครเข้ามาเป็นตัวหน้าครับเอาฟ้าเข้ามาผ่าเข้าไปครับ ถึงกับเลือดหายครับ โอ้โคตรมันครับ ทีมเราต้องถอยนะครับ คือทีมเขาเนี่ยออกชุบเกือบทุกตัวเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้เราได้บัฟมาด้วยครับมันก็เลยแรงขึ้นไปอีกครับ ต้องบอกว่านาตาเลียนี่หัวสะดุ้งอ่ะ31 นาทีแล้วครับ นี่ความแรงแบบบ้าคลั่งอ่ะ แต่ว่าความเร็วเราครับต้องดูที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับอยู่ที่265เองครับเพราะว่าเปลวไฟแห่งความโกรธเนี่ยบวกความเร็ว 5% ครับ 5% ซึ่งมันไม่ได้เยอะมากครับบวกประมาณ10 กว่าๆเองครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าที่บวก40แต่ก็ว่ายังดีกว่าที่ใส่รองเท้าครับเพราะว่าใส่รองเท้าอ่ะ มันบวกวิ่ง40แล้วก็ damage 15อันนี้เราก็ขอแบบเน้นไม่กี่ทีแล้วก็ฆ่าได้ไปเลยอะไรประมาณนี้ ตรงกลางนวลอีกแล้วครับอัลฟาเล่นเซเบอร์เราไปแล้วครับ นาตาเลียครับโอ้โหเดินช้าเหลือเกินครับ เนี่ยครับความแรงต้องแลกด้วยความเอื่อยมาครับ แพนด้าเข้ามาครับผ่าเลยครับ แน่นอนครับเน้นๆครับ ทีเดียวนี่แพนด้านี่แทบจะกลับบ้านเก่าครับโอ้คินมายิงครับ skill หนึ่งเนี่ยเรา skill คินที่ 2,300 นะครับเมื่อกี้ เราต้องถอยก่อนครับแพนด้ามันไป regen มาอีกแล้วครับโอ้ยมีตัวจะเข้ามาตายครับต้องโดดถอยก่อนครับ นาตาเลียครับนาตาเลียจะเอาครับ ต้องเล่นแล้วล่ะครับคินเนี่ย ผ่าเข้าไปครับโดนแพนด้าครับคินไม่โดนครับ มีนาตาเลียคอยวิ่งตามอยู่ข้างหลังครับเรากลัวนาตาเลียครับแต่นาตาเลียเหมือนกลัวเราเหมือนกันครับนี่ครับ หัวพังครับ คินครับเรียบร้อยครับได้มาอีก1 kill ครับ มีแต่ความแรงกับความบ้าล้วนๆเลยครับไม่ผ่าครับ creep ต้องตีธรรมดาครับผ่าไม่ได้ครับ mana เหลือน้อยมากครับ กดเข้าไปก่อนครับไล่ครับ โอ้ต้องกลับแล้วครับทีมบอกกลับดีกว่าครับอยู่ไม่ได้ครับอยู่แล้วเดี๋ยวเจ็บครับ เพราะว่า1มานาไม่มีเลือดน้อยครับ เดินลงเลยครับเดินลงเลยครับมาเอาตัวนี้ก่อนครับอยากได้ครับ โหผ่าที 3,000 น่ะ นี่ skill หนึ่งเลยเนี่ย พี่จอนขอเถอะพี่จอน นี่ครับได้แล้วครับกลับเลยครับ ได้แล้วต้องกลับก่อนครับ
We still have a score.
มานากับเลือดหมดครับโจมตีเจ้าฝั่งตรงข้ามไม่ยอมแน่นอนครับยูดอลลาผู้น่ารักต้องเดินเอื่อยๆไปอีกแล้วครับ เราก็เดินเข้าเลนนี้ครับมาแน่นอนครับเนี่ยใครวิ่งมาก่อนเลยครับ มีนาหน้าตามหลังมาแน่นอนครับอาไคเราวิ่งชนไว้ครับให้ทีมเราไล่ตีครับ นี่ครับ step อาไคครับดูไว้ครับผ่าเลยครับผ่าเลยครับ ulti ครับดู ulti ที่ 4,200 ครับ หลอดนี่หายเป็นผุยผงครับอีก16วินะครับถึงจะมาครับ skill ulti ครับ
Let's see who has the last laugh.
ถอยทับครับพี่จอนสันบอกถอยแป๊บหนึ่งกูไม่ไหวแล้ว มาดู rune ก่อนครับ rune มีหรือเปล่า rune ไม่มีครับ มีอาน่าจะเอาไปครับ ก็รอไปพร้อมพี่หลอดครับ จริงๆเนี่ย 3,000 เนี่ยเราออกปีกเลือดได้อีกอันเลยนะ
We still have a score to settle.
ลองดูครับลองดูครับอยากพิเรนครับเดินช้ากันไปเลยครับ
Let's see who has the last laugh.
1,729 ครับแต่ว่าการเดินนี่ ไม่มีเหมือนไม่มีไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ได้อะไรเลยครับ ก็คงเดินช้ากว่าเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่อย่างที่บอกครับเราต้องอยู่แนวหลัง ครับ
Would you like to have a drink with me?
เราก็ระวังนาตาเลียไว้เท่านั้นครับ นาตาเลียเนี่ยจะจ้องเล่นเราอยู่แล้วครับพี่จอนสันกูเล่นอะไรวะเนี่ย ต้องเข้าแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นหมดครับหนาหน้าก่อนเลยครับไปแล้วครับ1ศพครับถอยแล้ว โอ้โห นาน่าเขามีเกิดครับเนี่ยอย่างที่บอกครับเขาฝั่งตรงข้ามเขาออกชุบครับเราฆ่านาน่าได้มาเมื่อกี้เขามีชุบครับ เนี่ยใครเขาก็มีชุบเห็นป่ะดู item ทีมเขาได้เลยครับเนี่ยชุบ1 2 3ตัวครับ เอาลงในตูมเดียวแต่ว่าเขาก็มีชุบขึ้นมาครับนี่เซเบอร์เข้าไป ulti อีกแล้วครับ แล้วก็ตายเองครับ จอห์นสันเข้าไปครับมีอาเรายืนหลับอยู่หน้าบ้านครับเอาโดนสวนกลับสิครับอย่างนี้ ไม่น่าจะรอดครับสำหรับมีอาครับ โอ้ย30 วิกว่าจะเกิดครับ แต่ป้อมบนเนี่ยมี creep ดันอยู่สูงครับเขาต้องดันป้อมเขาต้องดันเลนกลางยาวๆเหมือนกันครับ มีใครดันกับคินมาครับ20 วิครับ18ครับ
Our turret is under attack.
โอ้แพนด้าตีเพลินเลยครับ
Our turret
มากับนาน่าด้วยครับอีก9 วิเราเกิดครับเรากันทันอยู่แล้วครับคินมาครับเต็มที่ก็ได้ป้อมนี้แค่ป้อมเดียวเหรอครับ
under attack.
วิ่งไปแล้วครับ
Still have a score to settle.
ไม่ยอมให้ได้กันง่ายๆแน่นอนครับสำหรับป้อมโอ้โห ขินเอาไปเลยครับนี่ครับโอ้ยโดนแค่ skill 1กับ skill 2ครับขินบอกไปเกิดครับ โอ้โหโดนความแรงแบบนี้เข้าไปครับขินรับไม่ได้ครับนอนหงายท้องเลยครับ
Turret has been destroyed.
ทีมเราเกิดขึ้นมาแล้วครับ อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาไว้ได้ครับ เก็บขินผู้ห้าวหาญไปได้ครับนี่ครับเซเบอร์เก็บนาน่าไปอีกตัวครับ ต้องบอกว่าสะใจจังโว้ย <laughs> แพ้ชนะเราไม่สนอยู่แล้วครับบอกแล้วครับเรามา test ความแรงของยูโดรา patch นี้ครับ โหดเหี้ยมชิบหายครับ เห็นสภาพศพกินแล้วแบบว่าบทอะไรตายอยากเลยครับดูดิ <laughs> หลับสบายเลยครับคิน เอานะเรายังมีหวังอยู่ครับ เรายังมีหวังที่จะชนะอยู่ครับมีอายิงรัวๆครับ นี่ครับอาไคเข้าไปนะครับทีมเขาเหลือ โอ้นาน่าตายครับ นาน่าตายเมื่อกี้ที่โดนเซเบอร์ครับคินเนี่ย เกิดก่อนเราอีก ทำไมเราเกิดหลังคินล่ะ คินตายก่อนเรานี่หว่า <laughs> นี่ครับอาไคเข้าไปปั่นนะครับแต่ทีมเราเนี่ยยังไม่เข้าไปยิงครับนาตาเลียครับ
Let's see who has the last laugh.
โหเราต้องวิ่งเอื่อยๆไปหรือนี่ ทีมกดถอยถังไอ้กดถอยถังกดถอยทับครับไม่ใช่กดถอยถังครับ โอ้เหมือน พี่จอนโดนอยู่คนเดียวครับชิบหายแล้วครับทีมตายหมดครับเหลือยูโดราผู้น่ารักอยู่ตัวเดียวครับ มีทางเดียวแล้วครับ ต้องเป็นกบฏกดในป่าก่อนครับต้องกดไขได้สักตัวครับ นี่ครับนี่ครับเหยื่อเราครับ โดนเสกก่อน
Still have a score.
<laughs> ได้ความสะใจไปหนึ่งดอกครับสำหรับนาน่าครับ
Our base is under attack.
ก็แพ้ไปนะครับเพราะว่าความใจร้อนด้วยครับบุกกันแบบ เขาเรียกอะไรบุกเข้าไปเล่นในป้อมเขาทั้งที่ของแน่นพอๆกันครับ ทีมยังเกิดไม่ครบด้วยครับเมื่อกี้เรายังไม่เกิดเขาขึ้นกันไปแล้วเราก็ตามไปไม่ทันเหมือนกันครับ แรงสมใจอยากแน่นอนครับสำหรับเกียร์เมื่อกี้นะครับก็เปลี่ยนได้ครับจริงๆพี่ว่าเป็นเปลวไฟแห่งความโกรธจะดีกว่าครับเบากว่าไม่เท่าไหร่ครับ อาจจะไม่เบากว่าครับก็ได้วิ่งเร็วนิดนึงครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ